ยอดมือป้องกันตัวระดับสูงค้นพบโดยบังเอิญว่ามีชายต้องสงสัยอยู่ที่ทางเข้าห้องประชุมกำลังแอบมองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่บนเวทีในฐานะที่เป็นบอดี้การ์ดประจำตัวของรัฐมนตรีหญิงจูเลียเขาจะไม่ปล่อยให้ความเสี่ยงแม้แต่น้อยผ่านไปเห็นใครอยู่ข้างนอกไหมไม่มีครับค่ะอยู่เฝ้าตรงนี้บาทสั่งให้แอนอยู่ที่ห้องประชุมส่วนตัวเขาจะออกไปดูเองคนที่ว่านั่นเป็นผู้ช่วยที่รัฐมนตรีเพิ่งรับเข้ามาใหม่เกิดอะไรขึ้น เออ มีข้อผิดพลาดใหญ่ในสุนทรพจน์โรบโทรมาหาฉันฉันต้องบอกจูเลียในกระเป๋าถือมีอะไรตรวจสอบเอกสารเพื่อยืนยันข้อมูลที่เธอต้องการให้ฉันดูหน่อยด้วยคำขอของบาทผู้ช่วยจึงต้องเปิดกระเป๋าเดินทางเพื่อให้ตรวจสอบ หลังจากยืนยันว่าข้างในมีเพียงเอกสารบาทจึงอนุญาตให้เขาเข้าไปในห้องประชุมได้แล้ว ทว่าบาทไม่เคยคาดคิดว่าเหตุการณ์ก่อการร้ายที่จะส่งผลกระทบต่อวงการการเมืองของอังกฤษทั้งประเทศกำลังจะเกิดขึ้นไม่นานผู้ช่วยก็เดินมาจากด้านหลังมายังข้างเวทีบาทคิดว่าเขาจะมาเตือนเรื่องการเตรียมสุนทรพจน์ให้รัฐมนตรีแต่เมื่อเห็นบอดี้การ์ดหญิงวิ่งออกไปเขาก็รู้สึกผิดสังเกตและรีบวิ่งตามออกไปทันที หลังจากระเบิดบาดรู้สึกมึนงงและหูอื้อแต่ตอนนี้เขาไม่สนใจบาดแผลบนร่างกายแล้วรีบไปตรวจดูข้างกายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทันทีแต่กลับพบว่าชีพจรและลมหายใจของนางแทบจะเบาบางเหลือเกินเพื่อป้องกันการก่อการร้ายครั้งที่สองด้วยความจำเป็นเขาจึงใช้ร่างกายของตนเองปกป้องอีกฝ่ายแต่กลับไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองได้เข้าไปพัวพันในแผนการอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้หลังเกิดเหตุตำรวจได้ปิดล้อมที่เกิดเหตุเป็นลำดับแรกและได้ทำการเล่นภาพบันทึกจากกล้องวงจรปิดทีละเฟรมคาดว่าน่าจะเป็นกระเป๋าถือของผู้ช่วยที่จุดชนวนระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้แท่นปราศัยแต่เพียงแค่จากวิดีโอไม่สามารถสรุปได้อย่างแม่นยำยังต้องรวมคำให้การของผู้ชมในที่เกิดเหตุด้วยจึงจะสามารถสรุปได้ในที่สุดแต่ที่ไม่คาดคิดคือบาทก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยของตำรวจด้วยเพราะผู้กำกับการพบเห็นจากกล้องวงจรปิดว่าบาทเคยออกจากห้องประชุมขณะปฏิบัติหน้าที่บาทได้อธิบายสถานการณ์ในตอนนั้นแต่เขาไม่พบสิ่งผิดปกติในกระเป๋าถือของผู้ช่วยมิฉะนั้นเขาคงไม่ยอมให้เข้ามาในห้องประชุมคุณตรวจสอบกระเป๋าถืออย่างละเอียดแค่ไหน ผมตรวจสอบสิ่งของข้างในตรวจสอบ ผมดูข้างใน มีแต่เอกสาร ไม่มีอย่างอื่น คุณตรวจค้นตัวเขาหรือยัง ถ้าฉันเห็นเหตุผลที่จะตรวจค้นฉันก็จะตรวจค้นแต่เขาเป็นผู้ช่วยนักการเมืองที่ผ่านการตรวจสอบแล้วมาปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นคุณจึงไม่ได้ตรวจค้น ใช่แล้ว พยานบางคนบอกว่าระเบิดครั้งนั้นเกิดจากกระเป๋าเดินทาง บัตรเลยงงไปเลยเพราะความประมาทของเขาต่อผู้ช่วยนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งนี้โดยตรงผู้กำกับการก็ไม่แน่ใจว่าเขาประมาทจริงๆหรือจงใจแต่ยังไม่หมดแค่นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าเขายังเคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทางออนไลน์และนับตั้งแต่ที่เขาเริ่มเป็นบอดี้การ์ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถูกโจมตีด้วยการก่อการร้ายถึงสองครั้งไม่งั้นก็โชคดีเหลือเกินหรือไม่ก็เป็นเรื่องบังเอิญครับท่านผู้บังคับบัญชาแต่ผมไม่เชื่อเรื่องบังเอิญ หลักฐานต่างๆทำให้ตำรวจต้องสงสัยเขาแต่พิจารณาจากที่เขาเคยช่วยชีวิตท่านรัฐมนตรีไว้ดังนั้นตำรวจจึงยังสรุปอะไรไม่ได้ในตอนนี้หลังจากสอบสวนเสร็จบาทก็รีบไปที่โรงพยาบาลที่รัฐมนตรีอยู่เขาอยู่รอที่โรงพยาบาลทั้งคืนแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นพวกเราพยายามเต็มที่แล้วครับข้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับค่ะขอโทษ พร้อมกับคำพูดของหมอว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสียชีวิตในห้องฉุกเฉินหลังจากการช่วยชีวิตไม่เป็นผลบาทยืนนิ่งอยู่กับที่เป็นเวลานานความเสียใจอย่างที่สุดไหลเข้ามาท่วมสมองเขาในทันทีเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่แค่บุคคลที่เขาต้องปกป้องทั้งสองคนยังคงติดต่อกันและกลายเป็นคนรักลับ ฉันต้องขอโทษทุกคนอย่างยิ่งถึงแม้หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินได้ปฏิบัติการช่วยเหลืออย่างกล้าหาญ แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจูเลียมอนแทกูได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้เนื่องจากบาดเจ็บสาหัสแล้วก็จากไป เขาไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์นี้ได้แล้วก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองแล้วเอาปืนพกที่ซ่อนไว้บนเพดานออกมาคิดจะจบชีวิตตัวเองเสียทีภัยคุกคามไม่ได้มาจากภายนอกเสมอไป บางครั้งศัตรูอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด ตายจริง เดวิด บัตร เดวิดฉันรู้ว่านายเอาลูกกุญแจฉันไป เดวิดคุณอยู่ไหมคะ หลังจากภรรยาที่แยกกันอยู่มานานของเขามาถึงก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าทันทีเห็นเศษชิ้นส่วนเต็มไปหมดบนหัวของเขาจึงช่วยเขาทำความสะอาดไปด้วยและถามไปด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนี่มันอะไรกัน เศษทองเหลือง เศษของอะไรกัน เปลือก เปลือกอะไร ปลอกกระสุน เดวิดมึงทำอะไรเนี่ย ผม แล้ว แล้วไอรากับชาลีล่ะจะทำยังไง ผม ฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ ห้ามให้ใครรู้เรื่องนี้ คุณมีแผลไม่และทะลอก แล้วดูเหมือนว่าคุณจะเยื่อแก้วหูฉีกด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย ใช่ค่ะครับเดวิดเดี๋ยวก็หายเองค่ะครับ โอ้พระเจ้าคุณไม่ควรทำเป็นไม่เป็นอะไรเลย เดวิดคุณยิงตัวเองเหรอ ก็ไม่เชิง แค่กระสุนปลอม ทำไมคุณถึงใช้กระสุนปลอม ฉันไม่รู้ว่ามันเป็น ฉันไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นกระสุนปลอม ปรากฏว่าปืนของเขานั้นถูกใครบางคนเปลี่ยนเป็นกระสุนปลอมโดยไม่รู้ตัว บัตรที่ใจเย็นลงแล้วตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงทันที เขาจำได้ว่าก่อนการปราศัยเพียงไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติริชาร์ดได้พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จูเลีย อีกฝ่ายมอบแท็บเล็ตให้กับรัฐมนตรี ซึ่งบันทึกเรื่องอื้อฉาวมากมายเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีไว้ แต่รัฐมนตรีไม่ได้รายงานเรื่องอื้อฉาวเหล่านั้นออกไปโดยตรง แต่กลับส่งบาทไปที่บ้านพักของนายกรัฐมนตรีในเวลากลางคืนอย่างลับๆ และดูเหมือนว่าจะทำข้อตกลงลับบางอย่างกับอีกฝ่าย และดูเหมือนว่าจะทำข้อตกลงลับบางอย่างกับอีกฝ่าย แม้ว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวอย่างลับๆ แต่ก็ถูกริชาร์ดเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติค้นพบ เมื่อผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติทราบเรื่องจึงโกรธแค้นอย่างมาก เขาตั้งใจจะลับๆล่อๆร่วมมือกับรัฐมนตรีโค่นนายกรัฐมนตรี ไม่คิดว่ารัฐมนตรีจะเอาข้อมูลที่เขาให้ไปทำการต่อรองกับนายกรัฐมนตรี ส่วนนักการเมืองคนอื่นๆที่ต่อต้านรัฐมนตรี ก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวอย่างลับๆ นายกรัฐมนตรีโทรมาเมื่อกี้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่ารัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีตกลงกันเรื่องอะไร แต่พวกเขาต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง วงการเมืองจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ใหญ่จริงๆ ด้วย จูเลียกำลังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เราต้องดำเนินการทันที บาทก็รู้ตัวในตอนนี้เช่นกัน การตายของรัฐมนตรีอาจเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่คัดค้านท่าน แต่ก่อนที่เขาจะได้คิดอะไรต่อ เขาก็ถูกตำรวจเรียกตัวกลับไปที่สถานีตำรวจอีกครั้ง เพราะการสืบสวนของตำรวจพบว่าระเบิดที่ใช้ในที่จัดการประชุมของรัฐมนตรีนั้น เหมือนกับระเบิดที่ใช้ในรถไฟก่อนหน้านี้แป๊ะ จึงทำให้พวกเขาต้องสอบสวนใหม่ นาดีหญิงสาวชาวตะวันออกกลางบนรถไฟ แต่เธอบอกว่าระเบิดเป็นของสามีเธอให้มา และก่อนหน้านั้นสามีของเธอก็เคยเจอผู้ชายคนหนึ่งมา ตำรวจนำรูปถ่ายหลายรูปมาให้เธอชี้ตัว แต่เธอก็บอกว่าไม่มีผู้ชายคนนั้นอยู่ในรูป จนกระทั่งบัตรนำภาพวาดของริชาร์ดเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองมาให้ดู คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ ฉันทำไปแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ไว้ นาเดียช่วยดูภาพคนร้ายหน่อยค่ะ นาเดียช่วยด้วยค่ะเป็นเรื่องชีวิตคนคุณจำคนนี้ได้ไหมคะ นาเดียแน่ใจนะว่าผู้ชายที่สามีคุณเจอเป็นคนนี้ดูเหมือนว่าการเสียชีวิตของรัฐมนตรีต้องเกี่ยวข้องกับเขาแน่แต่ขณะที่ตำรวจและบาทกำลังสืบสวนเขาอยู่บาทกลับพบอย่างตกใจว่าข้อมูลของริชาร์ดทั้งหมดถูกลบหายไปหมดสิ้นก็มีแต่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติเท่านั้นที่ทำได้บาทคาดการว่าน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่พยายามปกปิดเรื่องอื้อฉาวและร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองแห่งชาติวางแผนลอบสังหารรัฐมนตรีทันใดนั้นบาทก็คิดขึ้นได้คืนนั้นที่เขาไปส่งรัฐมนตรีที่บ้านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีบอกเขาว่าถ้าหากตนเองเกิดอันตรายให้บาทไปที่โรงแรมที่ตนเองพักดูเหมือนจะมีอะไรสำคัญซ่อนอยู่ที่นั่นแน่ๆก็อย่างที่คิดไม่นานนักบาทก็พบแท็บเล็ตที่เก็บข้อมูลลับๆของนายกรัฐมนตรีอยู่ในกรอบรูปขณะที่เขากำลังคิดแผนต่อไปเขากลับบังเอิญเจออดีตผู้ช่วยที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยรัฐมนตรี ชาแนลโชคดีจังเลยนะคะแต่ทั้งสองเพิ่งทำงานด้วยกันได้ไม่กี่วันแต่ผู้ช่วยสาวกลับแสดงท่าทีที่กระตือรือร้นผิดปกติไม่เพียงแต่ขอเบอร์โทรศัพท์ของบาทยังบอกว่าอีกสองวันจะชวนเขาไปดื่มด้วยบาทที่เฉียบแหลมสังเกตเห็นความผิดปกติทันทีเห็นผู้ช่วยสาวหน้าตาตื่นตกใจรีบร้อนเดินขึ้นรถหรูยี่ห้อเรนจ์โรเวอร์ของชายลึกลับคนหนึ่งไปบาทจึงรีบถ่ายรูปชายคนนั้นไว้ทันทีแล้วเขาก็ให้ตำรวจหญิงที่ไว้ใจได้ช่วยสืบหาตัวตนของชายคนนั้นพบว่าอีกฝ่ายเป็นถึงหัวหน้าแก๊งมาเฟียท้องถิ่นชื่อลุกที่คุมบังคับองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่บาทจึงฉุกคิดได้ทันทีก่อนหน้านี้เขาเอาแต่จับจ้องไปที่พวกนักการเมืองแต่กลับมองข้ามร่างกฎหมายการต่อต้านการก่อการร้ายที่รัฐมนตรีเสนอซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงที่สุดสำหรับเหล่าอาชญากรเมื่อเทียบกับพวกนักการเมืองที่ชอบเล่นเกมการเมืองอาชญากรมีแนวโน้มที่จะก่อเหตุฆาตกรรมมากกว่าเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมบาทจึงรับคำเชิญของผู้ช่วยไปที่บาร์แห่งหนึ่งเขาต้องการล้วงความลับเกี่ยวกับหัวหน้าแก๊งมาเฟียบางอย่างเกี่ยวกับลุกแต่แล้วลุกก็เดินตรงเข้ามาและสารภาพว่าเขาเคยให้อาวุธปืนกับชายมีแผลเป็นที่เคยพยายามลอบสังหารรัฐมนตรีกระสุนปลอมนี่คุณเป็นคนเปลี่ยนใช่ไหม ต่อมาบาทก็ถูกพวกของลุกทำร้ายจนสลบแล้วจับขังไว้ขณะเดียวกันตำรวจก็สืบจนพบชายมีรอยแผลเป็นที่เคยลงมือสังหารรัฐมนตรีปรากฏว่าเป็นเพื่อนร่วมรบที่เคยไปรบในอัฟกานิสถานกับบาทและจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าหลังจากรัฐมนตรีเสียชีวิตบาทเคยแอบเข้าไปในโรงแรมที่รัฐมนตรีพักอาศัยเมื่อพิจารณารวมกับจุดน่าสงสัยต่างๆก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าเขาต้องเกี่ยวข้องกับการตายของท่านเสนาบดีแน่พวกเรารู้สึกสงสัยมานานแล้วว่ามีคนทรยศอยู่ภายในไอ้คนนี้มันหลอกข้าตั้งแต่แรกมันหลอกพวกเราทุกคน เราจะต้องจับมันมาลงโทษด้วยมือของเราเอง และในขณะเดียวกันบาทที่ถูกทำร้ายจนสลบไปตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองถูกมัดระเบิดเต็มตัวแล้วก็ยังถูกหัวหน้ามาเฟียลุกทิ้งไว้ในท่อระบายน้ำอีกแต่เขากลับไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองอยู่ในอันตรายตำรวจได้ตัดสินแล้วว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายที่ฆ่ารัฐมนตรี